ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองครับของรายการ CEO เบอร์หนึ่งครับ จริงเนี่ยพี่เซฟนะครับเขาก็มีงานอดิเรกมากมาย จนเปลี่ยนงานอดิเรกที่เกี่ยวข้องกับกีฬาเนี่ยให้กลายมาเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ก็เพิ่งเริ่มต้นด้วยที่เกี่ยวกับอีเวนต์การจัดเอ่อกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายพี่เซฟก็คือนพรัตน์สินใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือบริษัท
นพรัตน์สินนี้เป็นยังไงครับรูปแบบ
บริษัทนพรัตน์สินจะเป็น บริษัทที่เกี่ยวกับการจัด กิจกรรมทางด้านกีฬา ซึ่งกิจกรรมตัวแรกที่เริ่มก็คือเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองถนัดเพราะว่าตัวเองเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติ
ครับ อืม
ก็จัดอบรม
ครับ
Swim Clinic by วิชารัตนโชติ
ครับ
นะฮะก็เป็นกิจกรรมตัวแรกที่เราทำขึ้นมา
อืม
และตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมีคนสนใจมากอยู่พอสมควร
คนที่สนใจนี่คือเขาเขาเขาทำไมต้องไปคลินิกด้วยคนปกติก็ว่ายน้ำสนุกสนุกแล้วก็จบไม่ใช่เหรอ
ก็ จะส่วนใหญ่จะเป็น target จะเป็นนักกีฬา
ครับ
ครับทั้งนักกีฬาว่ายน้ำนักกีฬาไตรกีฬา
อืม อืม
ที่สนใจก็จะมาเข้าอบรมหรืออาจจะเป็นนักคนที่ว่ายน้ำผิด ก็มาแก้ไข stroke ให้มันถูกต้อง
อืม
เพราะว่าว่ายน้ำเป็นกีฬาที่บำบัดด้วย
อืม
ถ้าคุณว่ายถูก กล้ามเนื้อหรือว่าสรีระคุณก็จะ ถูกต้องนะครับไม่บาดเจ็บเวลาออกกำลังใช่ครับ
อืม ครับ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของนพรัตน์สินและวางแผนต่อไปยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีจะมีกิจกรรมอื่นตามมาเพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับ
เรา plan ไว้ตั้งแต่ต้นปีว่าจะมีกิจกรรมอีกมากตามมาแต่ว่าอย่างที่ทราบว่า
ครับ อืมช่วงนี้การเมืองมันไม่ค่อยนิ่งเนาะ
มี ไม่ค่อยนิ่งก็เลยทุกอย่างเลื่อนมาเป็น
ครับ
ครึ่งหลังหมด
ครับ
ก็จะมีงานวิ่ง
ครับ
ที่จะตามมาในเดือนสิงหาก็อยากให้ติดตามชมว่ามันคืออะไรที่นพรัตน์สินจัด
อ๋อแต่ยังไม่บอกอันนี้อุบไว้ก่อน
ครับ
อุบไว้ก่อน
ครับ
แล้วคนที่ คนที่มาเรียนมาซ่อมเรื่องของว่ายน้ำมาเข้าคลินิกเนี่ยครับปริมาณเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นไหมพี่เซฟ
เพิ่มมากขึ้นตอนนี้ก็ทำ on tour
ครับ
Swim Clinic on tour ตอนนี้ก็จะไป เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็ไปตามภาคต่างๆแหละครับไปทางภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้
คือพี่เซฟไปเองเลย
ต้องไปเองตอนช่วงนี้ไปเองแต่จะมีผู้ช่วยครับเป็น
ครับ
บางครั้งเราจะเชิญทีมชาติ
อืม
ที่เป็นรุ่นน้องอะไรมาช่วยด้วยหรือว่าเยาวชนทีมชาติมาช่วยครับ
เวลาเราเข้าเออนักกีฬามาเข้าคลินิกนี้เป็นตัวต่อตัวหรือว่ากี่คนนะครับกลุ่มหนึ่ง
คือเวลาจับสโตรกเนี่ยผมจะจับตัวต่อตัว
ครับ ครับ
แล้วก็ผมจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมเข้ามาในรายการก็คือมีการถ่ายวิดีโอใต้น้ำผมก็จะวิเคราะห์ส่วนตัวทีละคนแหละครับแต่ว่าการอบรมก็จะมีห้องอบรมที่
ครับ ครับ
รวมกันเข้ามา ห้าสิบคนหกสิบคนก็เข้ามาแล้วก็อบรมแล้วก็ออกไปจับสโตรกทีละคน
อืม
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพี่พี่เซฟก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติเหมือนกัน
ทีมชาติครับ
แล้วช่วงนั้นนี่เราฝึกซ้อมหนักขนาดไหนอะพี่
โอ้ยซ้อมอาทิตย์ละหกวันครับหยุดวันอาทิตย์วันเดียว
ครับ
ใช่ครับเช้าเย็น
อืมแล้วเราผ่านมากี่ปีแล้วครับจากยุคนั้น
ผมเลิก
อืม
ว่ายน้ำตอนครั้งสุดท้ายคือไปแข่งโอลิมปิกที่ซิดนีย์ปีสองพัน
ครับ
นี่ก็ สองพันสิบสี่ สิบสี่ปี
ประมาณสิบสี่ปีแล้วตอนนั้นผลงานเราเป็นยังไงบ้างอะครับ
สิบสี่ปีแล้ว ก่อนที่จะไปซิดนีย์ได้เหรียญทองซีเกมที่บรูไนสองเหรียญทอง
ครับ
ก็เลยผ่าน qualify ไปแข่งโอลิมปิกแต่ที่ทางโอลิมปิกเอ่อไปแข่งโอลิมปิกนี่ก็ตอนนั้นป่วย
ครับ ครับ
ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะสุขภาพไม่ไม่ค่อยเอื้ออำนวย
ครับ ครับแต่ก็ได้ที่สามสิบสาม
ครับ
น่าจะโอเคเพราะเพราะเพราะ
โอ้สามสิบสามนี่ก็ระดับเทพแล้วล่ะครับ
สามสิบสามของโลกก็โอเคครับ <laughs> พอได้
<laughs> และตอนนี้ก็คือได้ยินมาว่าเริ่มมาอินกับ
ครับ
กีฬาอย่างอื่นอย่างเช่นจักรยานแล้วก็วิ่งเพิ่มด้วย
ใช่ครับคือ
อืม
เนื่องจากเราเป็นนักกีฬา
ครับ
ก็เวลาหยุดหยุดออกกำลังจะอ้วนง่ายกว่าคนอื่น
ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะจะสุขภาพเสียไม่อยากอ้วน
ครับ
ก็เลยหันมาออกกำลังอย่างอื่นด้วยก็ว่ายน้ำก็ยังมีว่ายน้ำอยู่บ้างแล้วก็ มาเล่นจักรยานซึ่งมันจะเบิร์นเยอะ
ครับ
ครับพอเล่นจักรยานไปปุ๊บเพื่อนก็ชวนเล่นไตร
อืม
ก็เลยมาหันสนใจไตรกีฬาเหมือนกัน
ทั้งไตรนี่ก็คือทั้งวิ่งทั้งว่ายน้ำทั้งจักรยาน
ใช่ครับ
ตอนที่อาว่ายน้ำเนี่ยอาจจะง่ายสำหรับพี่เซฟแล้วเพราะว่าเคยฝึกมาแล้วจักรยานกับวิ่งอันไหนยากกว่ากันครับ
ผมมองว่าจักรยานยากกว่าเพราะว่ามันต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้
ครับ
เล็กๆประมาณโอ้โหหกสิบโลอย่างเงี้ยแค่ขนาดนั่งรถยังเมื่อยก้นเลย
ครับ
แล้วเนี่ยนั่งบนจักรยานก็ต้องอาศัยการฝึกซ้อม
อืม
ก็แต่วิ่งนี่ก็ปกติแล้วครับใส่รองเท้าก็วิ่งอย่างเดียวเลย
แล้วจักรยานอย่างอย่างพี่เซฟนี่ได้ปั่นไปต่างจังหวัดได้ปั่นไกลไหมครับ
มีครับก็มีปั่นไปนครปฐมปั่นไปอยุธยาไปกับทริปเพื่อนๆหลายๆคนก็ถือว่าการฝึกซ้อมด้วย
คนเขาบอกว่าทรมานจะตายแดดก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อยนั่งรถสบายกว่าทำไมพี่เซฟถึงชอบ
ก็เป็นการออกกำลังอะครับก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้า
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
อืม
ก็ขี่จักรยานแหละครับได้ออกกำลังด้วยเหมือนบ้าพลังนิดนึงนะ
เหมือนแบบ <laughs> เราวิ่งอะครับเหมือนกัน
วิ่งก็เหมือนกันก็ต้องฝึกซ้อม
อืมปัจจุบันเราแบ่งการแข่งยังไงครับการซ้อมยังไงครับ
ครับ จริงๆผมก็ออกกำลังปกตินะครับเพราะช่วงนี้หลังจากเลิก
ครับ
ออกกำลังแบบบ้าคลั่งแล้ว <laughs> ก็มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างเดียวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็อาทิตย์ละสี่วัน
ครับ นี่ขนาดไม่บ้าคลั่งอย่างอาทิตย์ละสี่วัน
อาทิตย์ละสี่วันเช้าก็มาวิ่งเย็นถ้าเช้าตื่นมาวิ่งถ้าเย็นมีเวลาก็ขี่จักรยานบ้างหรือว่ายน้ำบ้าง
วิ่งประมาณกี่กี่กี่นาทีกี่โลครับ
วิ่งถ้ามีเวลาหน่อยก็วิ่งสิบโลถ้าไม่มีเวลาก็ห้าโลเงี้ยครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้นครับ
ห้ากิโล อะไรคือเสน่ห์ของไตรกีฬาที่ที่ทำให้พี่ตัดสินใจจะจะจะเล่นมันเนี่ย อืม
เสน่ห์ของมันก็คือ มันได้หลายรูปแบบนะครับ คือมีมีทั้งมิตรภาพแล้วก็
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเพื่อนเยอะให้กำลังใจอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นกิจกรรมใหม่
ครับ
ที่ตอนนี้กำลังมาแรงนะฮะ
ครับ
อย่างจักรยานอะไรเงี้ย คนก็หันมาขี่เยอะ ไหนๆก็ไหนๆก็รวมกันไปเลยสามอย่างเล่นมันให้เต็มที่ไปเลย
จักรยานแต่ละคันเอกลักษณ์แตกต่างกันยังไงครับ
ไม่จักรยานก็จะมี ตัวนั้นก็ไว้สำหรับ
ครับ
ขึ้นขี่ขึ้นภูเขาครับเพราะว่ามันจะทรงแบบว่าเบาหน่อย
ครับ อืม
น้ำหนักมันก็จะเบาหน่อยแล้วก็จะมีจักรยาน
ครับ
aero ที่แบบว่าดูดูดูจะแบนๆหน่อย
ใช่ใช้แบนมากเลย
aero ใช่นั่นก็จะเรื่องเรื่อง speed หน่อย
ครับ
ครับเอาไว้ขี่เพื่อความเร็ว
ถ้าไตรนี่คือต้องเป็นตัวตัวได้หรือว่าได้ทั้งคู่
เราต้องดูว่าสนามอ่าต้องมีการวิเคราะห์สนามก่อนว่าสนามมีสนามมีภูเขาหรือมีเนินเยอะเราก็จะใช้ตัว
ครับ อ๋อ
แบบว่า เบาหน่อยแต่ถ้าทางเรียบแล้วก็เราเราก็
แต่ถ้าเป็นทางเรียบแบบงานสัตหีบไอรอนแมนก็ต้องตัวนี้เลยโรโบแมน
เราก็ เราก็ใส่เลยใช่ครับก็มีการวางแผนด้วย
โอ้ ครับ
ล่วงหน้าเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วตัวกลับมาที่เรื่องของธุรกิจบ้างไอตัวอีเวนต์กีฬาเนี่ย ทำเป็นงานอดิเรกหรือว่าเราตั้งใจทำจริงจังครับตัวนี้
ก็ตั้งใจว่าอยากให้มัน
อืม
อยากให้บริษัทเป็นบริษัท
อืม
ที่ชั้นนำของประเทศเหมือนกันเราก็แต่เราก็ต้องค่อยๆเริ่มสตาร์ทนะฮะ
ครับ อืม เพราะเพราะว่าเพราะว่าผมดูเหมือนว่าแค่ธุรกิจสองตัวที่พี่เซฟดูอยู่เนี่ย
ประมาณนั้น
ก็น่าจะเป็นแบบว่างานที่ปวดหัวขนาดมาก ๆ แล้วนะ ใช่ไหมพอมีตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนี่เรา manage เวลายังไง
ครับผมมองว่าธุรกิจกีฬาเนี่ยยังยังเปิดกว้างสำหรับทุกคนอยู่เพราะว่า
อืม ครับ
เห็น การจัดอีเวนต์เนี่ย คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่นักกีฬาที่แท้จริง
ครับ
หรือไม่ได้ตอบโจทย์นักกีฬาความต้องการของนักกีฬาโดยแท้จริงคือผมตัวเองเป็นนักกีฬาก็จะมีประสบการณ์
ครับ
ว่านักกีฬาต้องการอะไร
ครับ
นักกีฬาต้องการแบบไหน
อืม
ก็ใช้ประสบการณ์ของตัวเองเข้ามา
ครับ
บวกกับธุรกิจเข้ามาเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้นักกีฬาทุกคน
เออแล้วนักนักกีฬาต้องการแบบไหนครับ แล้วที่จะจัดมามันมีบางอีเวนท์ที่มันไม่ถูกใจนักกีฬายังไงครับพี่
อาจจะเป็นเรื่องสถานที่เวลาหรืออะไรเราก็ต้องมีการประชุมอะครับ
ครับ ครับ
เพื่อเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้เขา
อืม
เล่นแล้วสนุกเล่นแล้ว ได้อะไรกลับไปครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจะไปแข่งแล้วก็กลับไปก็เอาเหรียญไปหนึ่งเหรียญต้องมีความประทับใจด้วย
ครับ แล้วพี่เซฟมองยังไง เพราะผมเห็นเทรนด์ของคนไทยเนี่ยมาเร็วไปเร็วมาก บางทีบางอย่างเนี่ยมาแล้วก็ไปกีฬาเนี่ยพี่ว่ามันจะมาไวไปไว
จริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเล่นกีฬาตามเทรนด์นะครับ
อืม
ผมยอมรับเพราะว่าอย่างกระแสอย่างพาราดอนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คนก็บ้าหันมาโอ้โหเทนนิส
โตเทนนิส พี่ต๋องศิษย์ชอยก็ตีสนุก
สนุกแล้วมีแบดมินตันอีกนะฮะแล้วก็
ครับ
ช่วงนี้ก็วอลเลย์บอล
ครับ
บอลอะไรพวกนี้ แต่ว่าผมว่าช่วงหลังเนี่ยคนหันมาใส่ใส่ใจเรื่องสุขภาพกันมาก
อืม
แล้วก็หันมาดูแลสุขภาพเนี่ย ผมว่า ธุรกิจกีฬาเนี่ยน่าจะไปได้ยาวๆครับ
อืม ถ้าเกิดอยากจะเริ่มต้น ออกกำลังกายสำหรับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเลยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะติดโรคเหมือนผมเพราะกว่าจะเริ่มต้นออกกำลังกายมันยากเหลือเกิน พี่เซฟแนะนำว่าควรจะต้องเริ่มยังไงแล้วเริ่มที่อะไรง่ายที่สุดพี่
มันต้องเริ่มต้นที่ ความตั้งใจของตัวเองว่า
อืม
อยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตหรือเปล่า
อืม
อย่างน้อยอย่างที่อย่างเคยขึ้นลิฟต์อาจจะขึ้นบันไดบ้าง
อืม
เริ่มจากง่ายๆเลยครับ อยู่ นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศขยับบ้างอะไรบ้าง ถ้าเราขยับบ่อยๆ มันจะขยับมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่จะขยับเลยเนี่ย มันก็จะอยู่กับที่
อืมแสดงทุกอย่างอยู่แค่จุดเริ่มต้นนะ
จุดเริ่มต้นครับ
ถ้าเกิดเริ่มต้นไปได้แล้วทำยังไงให้มันวิ่งต่อไปได้
ครับ อยู่ที่เป้าหมายของชีวิตเป้าหมายของตัวเองว่าอยากจะทำอะไรครับ
ครับ ได้ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้หลังจากที่ได้คุยหนึ่งในผู้บริหารที่ต้องยอมรับว่าอายุยังไม่ได้เยอะแต่ว่ามีธุรกิจมากมายเลยกำลังก้าวเข้าไปสู่หนึ่งในธุรกิจใหม่ของเขาก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับ Sport Event Management พี่เซฟวิชารัตนโชติครับพี่เซฟขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือทั้งหมดของ ซี อี โอ เบอร์หนึ่งประจำสัปดาห์นี้ครับ